โอเมก้า 3 เป็นกรดไขมันที่ร่างกายเราไม่สามารถสร้างเองได้ และถ้าขาดไปล่ะก็สมองอาจช้าลงหัวใจอาจอ่อนแอลง และผิวพรรณก็อาจไม่สดใส แต่คำถามสำคัญคือ เราควรได้รับโอเมก้า 3 จากอาหารเสริมวันละเท่าไรถึงจะเพียงพอ สำหรับคนทั่วไปปริมาณโอเมก้า 3 ที่แนะนำอยู่ที่ประมาณ 250-500 มิลลิกรัมต่อวัน รวม DHA และ EPA ซึ่งเป็นปริมาณที่ช่วยบำรุงสมองหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบการทานปลาแซลมอนหรืออาหารทะเลทุกวันอาจไม่ใช่เรื่องง่ายแถมยังแพงและเตรียมยากอีกด้วย แล้วเราจะหาโอเมก้า 3 ได้ง่ายๆจากไหน คำตอบคือน้ำมันถั่วดาวอินคาแบรนด์นิเคโอเพราะแค่ 1-2 แคปซูลของน้ำมันถั่วดาวอินคาก็ให้โอเมก้า 3 เข้มข้นสูงถึง 49.3% ในรูปแบบ ALA ซึ่งร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็น DHA และ EPA ได้เองโดยธรรมชาติไม่ต้องพึ่งอาหารทะเลเลย ที่สำคัญแบรนด์นิเคโอใส่ทุกขั้นตอนการผลิตใช้วัตถุดิบออร์แกนิกแท้ 100% ปราศจากสารเคมีเจือปน และผ่านกระบวนการสกัดเย็นเพื่อรักษาคุณค่าสารอาหารไว้อย่างเต็มที่นอกจากนี้ยังออกแบบมาให้ทานง่ายไม่มีกลิ่นเหม็นหืนใครที่เคยกังวลว่าอาหารเสริมจะทานยากบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆ ลองจินตนาการดูสิคะ เพียงแค่วันละแคปซูลเดียวคุณก็สามารถดูแลตัวเองได้ง่ายๆแบบครบวงจรสมองแจ่มใสหัวใจแข็งแรงผิวพรรณเปล่งปลั่งแถมยังประหยัดเวลาและคุ้มค่ามากๆถ้าคุณอยากมอบรางวัลสุขภาพดีให้ตัวเองลองเปิดใจให้น้ำมันถั่วดาวอินคานิเคโอสิคะเชื่อเถอะว่าร่างกายคุณจะขอบคุณแน่นอน สนใจใช่ไหม สั่งซื้อตอนนี้เลยเพื่อสุขภาพที่ดีในทุกๆวัน